สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับก้อยจังอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะก้อยจังจะพามาดูตัว เอ็ม จี ห้า นะคะ รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบลอนด์เลยค่ะ เดี๋ยวก้อยพาดูรอบรถนะคะ ภายนอกภายในเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตุ้นอาจะเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ เห็นไหมคะลายล้อแม็กจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกสีก่อนนะคะ ลูกค้าว่าสวยไหม นี่ค่ะ รถคันนี้กำลังจะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ นี่นะคะ กำลังเป็นพื้นที่ส่งมอบค่ะ อืม อืม วันนี้นะคะก้อยมารับรถที่นครปฐมนะคะ นี่ค่ะสต็อกของเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ นี่นะคะ ภายในนะคะ รุ่น D จะเป็นหน้าปัดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว X นะคะ หน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอ สิบ นิ้วค่ะ มีให้ทุกรุ่นนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มีออโต้ให้ด้วยค่ะ ที่พักแขนนะคะ สีภายในนะคะจะเป็นสีนี้เลยนะคะ สีดำคาดแดงนะคะ เบาะหนังค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ อ่ะ มาดู อันนี้จะเป็นพรมนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จก็จะปูให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยพร้อมจุด ยู เอส บี นะคะ สีภายในด้านบนก็ออกจะเป็นสีอ่า สีอ่อนมาหน่อยนะคะ ทำให้ดูกว้างขวางขึ้นค่ะ นี่ค่ะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ